อ้าวน้ำฝนคิ้วไปไหนอะ
คิวยังไม่มา เช้าอยู่ คิวมาสาย
คิด โอเค นะคะ อยู่บ้านพี่ก็ต้องอย่างนี้ค่ะ
ๆค่ะ
โดนกัด
ปกติค่ะ
โอเค
อุ้ย คนนี้
นี่ อุ๊ย กาแฟมาได้ไงเนี่ย ดอกไม้มาได้ไงทีมา
อื ม
Du selv dig lykken.
เอาแม่เลี้ยว แม่เลี้ยวเด่นเหรอ
Ja.
วันนี้ก็อาหาร เช้านะคะ
Jeg vil lave en bacon.
อาหารเช้าจัดเต็มอีกแล้ว
จัดเต็มตลอด ทนไม่ได้ค่ะ อันนี้สนองนี้ตัวเอง
นึกว่าจะรอดนึกว่าจะ
Mathias?
รอด
Mathias, sæt dig over på den stol.
งอนงอนงอน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดฝาแกงฝาแกง
อ๋ออยากกินเบคอน
Værsgo.
ดูหน้าดูหน้า ดราม่าควีนมาแล้ว
Nej!
ขอบคุณครับสิขอบคุณครับ
โอเคโอเค
Mm.
หยิบเลยลูกหยิบเลย
ลอง
ไม่มีหรอกดราม่าควีนอะ
ลอง สเตอร์ดีกว่า
ดราม่าควีนไม่มี
Du kan selv være drama queen.
อย่างนั้นเลยเหรอ
ดราม่าคิดราม่าคิงแทนแล้วกันได้ไหม
Ja.
ตอนนี้เราก็กำลังมาในตัวเมืองนะคะ ซึ่งเราไม่เคยมา ก็เป็นทริปแบบสั้นๆ เล็กๆ เพราะว่านะ คะ ทริปแม่ลูก
Ja, vi har aldrig været her, mor.
อ่อน
Vi har aldrig været her.
โอ้ยให้เล็กไหมส แกน
Efter mig, eller hvad ham der bagved.
เนาะ
Han kørte også bagved mig lige før.
Far,
เนาะ
far, der
Ja.
ก็ตอนนี้กำลังหาในเมืองนะคะ
må man gerne køre monstertruck på vejen.
ทีนี้
Så kan vi
ข้างหลัง พูดมากมากเลยอะ
bare stå op ad taget, så kan vi se over
Mm.
ข้างหลังไม่พูดมากงี้อะลูก
husene. Så kan vi se, hvor den er. Det var en god en. Var det ikke, far?
Mhm.
พูดมากขี้เกียจ พูดแข่งกับลูก
Lige nu her.
ที่มาหยุดพูด
Halløj.
อย่าพึ่งดิแม่พูดก่อนอ่ะอร่อยอ่ะอร่อยอร่อย
Halløj, da, da. Hvor er Eiffel?
Mm.
ไม่รู้ ตอนนี้หา Eiffel Tower ของทีมานะคะ <laughs> แล้วก็หาตัวเมืองด้วยเพราะว่า
Ja. Ja.
เมืองอยู่ไหนคะ เพราะว่าเราไม่เคยมากันนะ แล้วเราก็คิดว่าอากาศยังโอเคอยู่ ปรากฏว่าพอมาถึงตรงนี้คือฝนตก
It's 1 and 3. Can you see it?
1 and 3
Can you see it there?
อืม
Og jeg kunne se en bil, der stod nummer 1 og 3. Kan du se det, mor, på den der bil foran os?
โอเคอย่า ลูกโอเค
Kan du se den?
ยะ
Og kan du også se den?
Mhm.
อือฮึ
Jeg vil gerne komme tættere på den, for den ligner ikke
แต่บ้านน่ารักมากเลยอ่ะ
อื
Og jeg vil gerne se, hvordan den ligner nede i bunden.
ม
Ja.
โอ้ยบ้านน่ารักจริงๆด้วย นี่ไง ว้าว ระฆังโบสถ์ลูกโบสถ์สวยนะ
Nu det der.
Jeg vil gerne prøve at gå derind.
แม้ว่ามันปิดแล้วไหม มันดึกเอ้ยมันเย็นแล้วนะ
Jeg vil gerne se den. Jeg vil gerne se ind i den.
อ๋อ อันนี้เป็นแบบ square นะคะ
Square. What is square?
That one is square. It's not square, I know it's a round one.
It's a round square. Skal jeg lige se, hvor meget det egentlig regner stadig.
โอ้ อุ้ย ไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง สุ่มสี่สุ่มห้ามาเลยนะคะเนี่ย เมืองมันน่ารักนะ หาที่ดูซิว่าเราทำอะไรได้บ้าง ไปเดินดูเรือ นี่โรงแรมนี้น่ารักมากเลยทุกคน Hotel Nysted House เป็นแบบว่าห้องอาหารแล้วก็เป็นหลังคาด้วยอะหลังคา glass roof ดีอะ
Go this way.
ใครมาที่นี่นะคะ hotelnustedhouse.com ไอ้ .deco น่ารัก ดีใจอ่ะ ได้มาเที่ยว ก็นอกเอ็นเบล yeah ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาไอติมกินนะคะ
Just
ตรงนั้นมีวาฟเฟิล
go.
ไอติมอยู่ตรงโน้นมินิกอล์ฟ
อ๋อมินิกอล์ฟ
There you go. Big go, huh? Big go.
เฮ้คิวยาวมาก แล้วเราก็ได้ไอติมมากิน ไหนชาวคณะเราไปไหนอะอ้าวอยู่ทางไหนวะ ทางนี้ <laughs> อืม
เดินกินเป็นเด็กเลย
อืม ไปส่งน้าฝนเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าลืมหยิบกล้องลงไป เพราะว่ารีบมากๆ กลัวน้าฝนตกรถไฟนะ ก็ถ้าตกรถไฟก็ต้องรอไปอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย ก็นะคะ ก็ดีใจมากๆที่ น้าฝนมาเยี่ยมเราที่บ้านนะคะ รู้สึกว่า3วันคือ3หรือ4วันวะ 3คืนเนาะฝนเนาะใช่ไหม มันผ่านไปเร็วมาก <laughs> นะ แล้วก็ จะบอกว่าพอน้าฝนขึ้นรถไฟไปปุ๊บเนี่ย มีคนหนึ่งที่เสียใจมากเลยนะ ยืนร้องไห้อยู่ตรงนั้น <laughs> ยืนบายบายรถไฟเสร็จแล้ว พอรถไฟหมดปุ๊บ นางเห็น คือเห็นหน้านางแล้วหน้านางเป็นแบบ อย่างเงี้ย เศร้าๆอ่ะ <laughs> เราก็เลยถามว่าที่มาเป็นอะไรหรือเปล่าลูก โอเคไหม นาง ไม่โอเค แล้วร้องไห้เลยจ้า นะ น้าฝนต้องมาเยี่ยมอีกนะคะ เพราะว่ามีคนคิดถึงแล้ว <laughs> โอเคค่ะ ก็ทริปนี้เป็นทริปสั้นๆนะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่า ก็ทางอากาศไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็เลยไม่รู้จะไปเที่ยวไหน แล้วก็นะ ก็แม่ลูกอ่อนนะคะ ก็เลย ต้องรอเวลาลูกตื่น แต่ก็ <sighs> เดี๋ยวรอให้น้าฝนมาเที่ยวใหม่แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวที่ ธันวาโตกว่านี้แล้วก็ เราก็จะ มีรถทริป เปลี่ยนรถดีกว่าอย่างนั้นนะ เปลี่ยนรถเลย เพราะว่าขับแคบมาก ไปกัน5คนไม่หมด แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย